ครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมจอห์น Rider นะครับ วันนี้ผมก็จะมาตกปลากดแม่น้ำเมยนะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมก็เอามาสองคันนะครับ คันเก้าฟุตนะครับ ก็ไอตรงข้างหลังนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเมยนะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ไปตกปลาที่ไหนเลยนะครับ พอดีว่างานยุ่งครับ ก็วันนี้ก็จะลองมาลองตกดูนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ไปเลยครับโอเคครับ นี่เราก็ถึงหมายแล้วนะครับ นี่นะครับหมายของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะโยนเบ็ดไปทางนี้นะครับ ตรงหินนี่นะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ว่าวันนี้จะหมานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็ไปติดตามชมกันนะครับ ชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ไปลงเบ็ดเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พอดีลงปุ๊บก็มีอาการตอดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันนะครับ นี่นะครับ มีอาการตอดนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมกันเลยนะครับ ว่าสำหรับวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยโอเคครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ ปลาลิมบอก ปลาดุก ปลาดุกนะครับ ปลาดุกแม่น้ำเมยนะครับนี่นะครับ
เอ้ย yes sir
ไซส์สวยๆเลยนะครับนี่นะครับ
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกแม่น้ำเมยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันต่อนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
สุดยอดครับ
ก็ได้ปลาดุก ไซส์สวยๆครับหนึ่งตัวนะครับ นี่เลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากช่องเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป เราก็ไว้ชมกันวันหลังนะครับ ไปแล้วครับ